สวัสดีครับ กระผมว่าที่ร้อยตรีบัญชาสารวันครูตั๊กศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพานทอง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชลบุรี วันนี้ครูตั๊กจะพาทุกท่านไปชมกิจกรรมการเรียนรู้เทศกาลของขวัญวันครู ซึ่งเป็นประโยชน์แก่ครูในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งอำเภอพานทองของเรานะครับ มีแหล่งเรียนรู้มากมาย และหนึ่งในนั้นนั่นก็คือป่าจาก ครูตั๊กจะพาทุกท่านไปเก็บวัตถุดิบในพื้นที่ นั่นก็คือลูกจาก จะพามาทำลูกจากลอยแก้ว โดยมีครูณัฐิตาภูลชนะ หรือครูปู ครูศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางหัก ตามครูตั๊กมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การทำลูกจากลอยแก้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังมาที่มีลูกจากเยอะนะคะ คือตำบลบางหักนะคะ เราจะมา เรียนรู้สอบถามเพิ่มเติม เกี่ยวกับลูกจาก วิธีการตัดลูกจาก เพื่อจะไปทำลูกจากลอยแก้วนะคะ โดยผู้ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง ต้นจากลูกจากแล้วก็ใบจากนะคะ คือท่านชื่อคุณประกิตบุญรอดนะคะ ท่านเป็นภูมิปัญญา ด้านเกี่ยวกับเรื่องการทำตับจากนะคะ ซึ่งท่านก็มีความรู้มีความสามารถในการที่จะ เกี่ยวกับต้นจากทั้งลูกจากแล้วก็ใบจากต่างๆนะคะ เดี๋ยวเชิญให้นักกิจแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับ ผมประกิตบุญรอดครับ อาชีพ ทำจากครับ
เดี๋ยวจะให้นักกิจพาไปดูว่าลูกจากเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ อันนี้นะคะป่าจากต้นจากนะคะ ต้นจากมันก็จะขึ้นอยู่ตามป่าชายเลนนะคะ ที่มีน้ำก่อยนะคะ ซึ่งโซนตำบลบางหักเนี่ย น้ำทะเลไอ้น้ำแม่คลองบางหักเนี่ยจะมาจากแยกย่อยมาจากคลองแม่น้ำบางปะกงใช่ไหมคะนกิจแม่น้ำบางปะกงเนาะอันนกิจเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังหน่อย
อัน นี้คือ เดิมก็เป็นคลองใหญ่ แต่มันอ้อมจากแม่น้ำบางปะกงมาจะอ้อมมาแล้วมัน
ค่ะ
ทางนู้นจะตันทางคลองทางนู้นจะตัน
ค่ะ
สมัยก่อนว่า ไอเนี่ยเรือจะวิ่งอ้อมนี่
แล้วสามารถไปทะลุแม่น้ำบางปะกงวัดหลวงพ่อโสธรได้ไหมคะ
เรียก ได้ครับ
ได้ใช่ไหมคะ
แต่วิ่งประมาณ 3-4 ชั่วโมง
อ๋อเดี๋ยวกลับมาเกี่ยวกับเรื่องลูกจากของเรานะคะ
นะ
เดี๋ยวจะให้นกิจ อันนี้นะคะ เดี๋ยวซูมไปนิดนึงนะคะ อันนี้คือลูกจาก
ลูกจาก
นะคะ
เนี่ยก็
ลูกจากถ้าทั้งอันนี้เขาเรียกอะไรนะคะนกิจเรียกหม่งจากเหรอ
เรียก มงจากมงจาก
อ๋อหม่งจาก ค่ะ
อันเนี้ยคือลูกมันเราจะต้องเฉาะดูถ้าจะดูแก่ไม่แก่ต้องเฉาะดูเนื้อ ก่อนนะไม่ใช่ตัดเลย
อ๋ออ๋อเราต้องเฉาะดูก่อนด้วย
ต้องเฉาะดูก่อน ว่าแก่หรืออ่อน
อ่า อืม
ถ้าอ่อนเราไว้ก่อนถ้าแก่แล้วก็ฟันทิ้งได้เลย
อ๋อแล้วก็เก็บมาขายได้เลยเก็บมาเฉาะลูกขายได้เลยใช่ไหมคะถ้าพอดีกินหรือว่าแก่
เราใช้ไม่ได้ ถ้าแก่เกินไปก็ต้องปล่อยทิ้งแล้วเดี๋ยวมันจะ ร่วงไปแล้วไปเกิดเนี่ยเป็นต้นเนี่ย
อ๋อถ้าลูกมันร่วงมันก็จะเกิดมาเป็นต้นเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เนาะ
มันเกิด เนี่ยครับ
อันนี้เราดูยังไงอะคะนกิจว่ามันกำลังพอดีกินหรือไม่พอดีกินหรือยังไงคะ
เราต้องเฉาะดูเนื้อ เฉาะเนี่ยเฉาะซ้ายฝา ให้เห็นเนื้อ
อ๋อ อ่า แล้วเนื้อมันเป็นยังไงมันถึงจะพอดีกิน
ก็เนื้อมันต้อง
มันไม่อ่อนไม่แก่ไม่แข็งอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ดูว่ามัน นิ่มหรือไม่แข็ง
อ๋อ
นั่นต้องดู เนี่ยอันนี้มันจะ
อันนี้เป็นยังไงคะมันพอดีกินไหมนิ่มไปแข็งไปไหม
แข็งไปนิดมันจะไม่นิ่มสุดอ่ะ
แข็งไปนิดนึง แล้วอย่างนี้เอาไปทำลูกจากลอยแก้วได้ไหมคะเนี่ย
ได้
ได้เนาะ ปกติลูกจากมันมีหน้าไหนคะนักกิจ
เป็นเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยที่จะแก่
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
เป๊ะ ครั้งเดียว
ค่ะ เป็นของหายากนะคะ1ปีมี1ครั้งนะคะช่วงประมาณ เดือนไหนถึงเดือนไหนนั้นส่วนมาก
พฤศจิกาธันวา
พฤศจิกาธันวา
มกรา
ไป
มกราเริ่มแก่เยอะแล้ว
มกราก็จะไม่เริ่มไม่มีแล้วเนาะ
มีน้อย
มีน้อยใช่ไหมคะจ้ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนักกิจนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องลูกจากนะคะซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อ ผู้ที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก็ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับจากที่เราพาทุกท่านไปรับชมในการหาวัตถุดิบในพื้นที่มาแล้วนั่นก็คือลูกจากนั่นเองครับเราจะมาดูกระบวนการทำลูกจากลอยแก้วเราจะมาดูว่า กระบวนการทำเป็นในรูปแบบไหนมีวัตถุดิบอะไรบ้างไปพบกับครูผู้สอนกันเลยครับ
สวัสดีค่ะครูแจงค่ะศิลออนสุมนจินเชียเกตแก้ววันนี้นะคะจะมาสอนทำลูกจากลอยแก้วนะคะวัตถุดิบเนาะที่จะทำนะคะก็จะมีลูกจากนะคะที่เราไปหามาเนาะเป็นแบบนี้ น้ำตาลทรายนะคะ3 ขีดเนาะ
ครับ
น้ำ1 ลิตรนะคะแล้วก็ใบเตยนะคะ
ถือว่าวัตถุดิบไม่เยอะเนาะครูแจง
ไม่เยอะค่ะทำง่ายๆ
ครับ อ่ะ
ค่ะ
กระบวนการแรกเลยครับ
กระบวนการแรกนะคะเดี๋ยวเรา ใส่น้ำเนาะ1 ลิตรนะคะ
อื เราจะตั้งไฟอ่อนไฟกลางหรือว่า ไฟสูงดีครับ
ไฟแรงได้เลยค่ะ
อ๋อไฟแรงได้เลยนะครับในห่วงระหว่างเรารอน้ำเดือดเรามาแกะ
จ้า ค่ะเดี๋ยวนะคะระหว่างตั้งน้ำไปเนาะเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ
อ่า หมดเลยใช่ไหมครับ
หมดเลยค่ะ 3ขีด
หมดเลย
แล้วก็ใบเตยนะคะให้มันหอมเนาะ
ครับผม ใส่เยอะก็จะหอมเยอะใช่ไหมครูแจง
ใช่ใส่เยอะจะหอมเยอะใส่น้อยหอมน้อยแล้วแต่ความชอบนะคะ
อ่า
แล้วก็ต่อไป
รอให้น้ำเดือด
เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการแกะลูกจาก
อืม
นะคะ
อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแกะเนาะ
ใช่ลูกจากมันจะมีอยู่ตรงกลางนะคะเนื้อมันเนาะใช้ช้อน แงะออกมานี้ได้เลยนะคะ
ครับผม โอ้ออกมาง่ายมากเลยครับ
ใช่ออกมาง่ายมากเลยแล้วก็
ครูแจงครับเราดูยังไงว่าลูกจากมันอ่อนหรือมันแก่ครับ
ถ้ามันอ่อนเนาะมันก็จะเป็นใสๆนะคะ
ใส
ใสๆเลยแต่ถ้ามันแก่หน่อยมันก็จะเป็นขุ่นๆแบบนี้ขึ้นมานิดนึงนะคะ
ๆอืม ครับก็คือถ้าเราทำก็คือเราใช้ลูกจากอ่อนๆ
แล้วก็ ใช่ลูกจากอ่อนนะคะแล้วก็ล้างน้ำเนาะลูกจากอ่ะมันจะสะอาดอยู่แล้วเพราะมันอยู่ข้างในใช่ไหมเราก็ล้างแค่น้ำเดียวพอนะคะล้างแค่นี้
อ่า ครับผม ครับ ครับผม
ให้ผงที่มันติดมาจากอันเนี้ย เยื่อมันอะออกเท่านั้นเองนะคะ
ครับผม
ก็ อันนี้ก็คือ จะใช้ในการ ทำได้เลยนะคะเดี๋ยวรอน้ำเดือดเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วเราค่อย
แล้วลูกจากที่เราแกะออกมาเมื่อสักครู่เราต้องหั่นอีกรอบไหมครับ
จริงๆแล้วถ้าเราใช้ถ้าเราทำขายเนาะ
ครับ
มันก็หั่นเป็นชิ้นๆๆๆแต่ทีเนี้ย ในพื้นที่เราเนี่ยมีลูกจากเยอะแล้วก็มันก็ราคาถูกเนาะต้นทุนเราน้อย
ครับ ครับ
เราก็ใส่เป็นชิ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ
โอ้โหคุ้มเลย
เป็นชิ้นๆคุ้มๆเลย
ครับผม
กินไปนะคะได้เนื้อสัมผัส เต็มๆนะคะ
ครับผมก็ในห่วงระหว่างน้ำเดือดเดี๋ยวช่วยครูแจงแกะละกันนะครับจะได้เสร็จไวๆนะครับ
ช่วย ค่ะ แกะได้เลยแกะได้เลย ค่ะ
โอ้โหยากเหมือนกันนะครูแจง
เห็นไหมพอแกะออกมาเนี่ยเนื้อมันก็จะใสแบบนี้เลย
อันนี้ อืม แล้วเราสามารถทานดิบได้เลยไหมครับ
ทานดิบได้เลยค่ะคุณตั๊กลองชิมได้เลยนะคะ
อืม
เพราะว่าลูกจากมันจะมีรสชาติของมันอยู่แล้ว
ขอชิมนะครับ
ค่ะ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ
โหเดือดได้ที่เลยใช่ไหมครับครูแจง
ใช่ค่ะเดือดได้ที่เลย
ต่อไปเรา
เราก็ใส่ ลูกจากได้เลยค่ะ
ใส่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใส่ทั้งหมดเลยค่ะลูกจากนี่ประมาณ1 กิโลนะคะ
โอ้ แล้วเรา นำลูกจากลงไปแล้วเราทิ้งไว้นานไหมครับ
เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกรอบนึงเนาะ
ครับผม
ค่ะก็ใช้ได้เลยแต่ทีนี้มันจะมีเคล็ดลับอยู่นิดนึงพอเวลา
อืม
เราใส่ลูกจากลงไปใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องคอยช้อนฟองออกไม่งั้นมันจะเป็นสีแดง
แสดงว่าเราก็ต้องเปิดฝาหม้อไว้
ใช่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาหม้อไว้ก่อนเนาะให้มันรอมันเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ
โอ้กำลังเดือดเลย
กำลังเดือดเลยค่ะ
แล้วต่อไปครูแจงทำอะไรต่อครับเนี่ย
เรา ต้องช้อนฟองมันออกนะคะ
ทำไมเราถึงช้อนฟองออกครับ
ฟองอันเนี้ยมันเหมือนมันเป็นยางเนาะที่มันมากับ
อืม
ลูกจากนี่แหละค่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่ช้อนฟองออก น้ำลูกจากมันจะออกเป็นสีแดงนะคะ
อืม
มันจะทำให้ลูกจากเป็นสีแดงเนาะมันจะไม่เป็นสีขาว เพราะว่ารอยแก้วมันต้องเป็นสีขาวๆเนาะ
อืม แสดงว่าเราก็ต้องในห่วงระหว่างที่มันเดือดมากๆเราก็ต้องหมั่นตักฟองขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ๆ ก็ถือว่าเป็นอีกความรู้หนึ่งนะครับสำหรับ่ใครที่จะทำขายหรือว่าไม่รู้นะครับเผื่อบางคน
ใช
ต้มไว้นะครับแล้วไม่ได้ตักฟองออกนะครับก็อย่างว่าเนอะเวลาเราทำขายนะครับสีของลูกจากมันจะเปลี่ยนสีมันจะทำให้ไม่น่าทานนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมของเรานะครับในการทำลูกจากลอยแก้วเนาะก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ฝากสำหรับใครที่กำลังรับชมอยู่นะครับเพื่อนำกิจกรรมของเรานะครับในการทำลูกจากลอยแก้วไปใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หรือว่าไป เพิ่มรายได้นะครับก็สามารถนะครับนำกิจกรรมของเรานะครับไปเรียนรู้แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนนะครับหรือถ้าท่านใดเนาะครูแจงที่สนใจลูกจากนะครับก็สามารถติดต่อมาทางเพจ Facebook ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพานทองเผื่อท่านที่สนใจอยากได้ลูกจากแล้วก็มาแบ่งปันนะครับความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำลูกจากลอยแก้วของเรานะครับหวังว่านะครับกิจกรรมการเรียนรู้ในแบ่งปันเทศกาลของขวัญให้แก่คุณครูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ครูทุกท่านนะครับหวังว่าจะเจอกันในโอกาสหน้าและก็ครั้งต่อๆไปครับสวัสดีครับ